เบนซ์ค่ะเบนซ์เบนซ์สีน้ำเงิน มาคันเล็กไปเนี่ย เขารถคันน้ำเงินอยู่นะ
มา
เออ
ไปซะไปหาเราซะ ตอนนี้เขาก็ยังฮอดบ้านโมแล้วนะจ๊ะที่แรกว่าสิมาขโมยน้ำบ้านเพิ่น <laughs> แต่ว่าเพิ่นอยู่
เลยไม่ได้ขโมยได้มาขอแทน
<laughs> ที่แรกว่าสิมาขโมยน้ำโคกเพิ่น
เขาเขาไปทำงานกี่โมงเขาไปทำอะไรจ้ะ
นี่บ้านเพิ่นหลังนี้
นี่รถคันใหม่แล้ว
เบิ่ง หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดอันนี้รถคันใหม่เพิ่นเดี๋ยวเด้อเลขสิออกตัวนี้เด้อจ้ะน่ะ หนึ่งเจ็ด อันนี้เฮาสิเข้าทางหลังบ้านบ้านเพิ่นแล้วจ้ะ ย่างซอยทางหลังบ้านบ้านเพิ่น อันนี้ก็สิเป็น นี่เป็นบ้านเพิ่นนะจ๊ะ อันนี้เป็นสาปลาคาร์ฟเพิ่น ใส่เนาะปลาคาร์ฟเพิ่น
เขาอยู่
โอ้ ปลาดมีแต่โตใหญ่ๆ
เออเขาเอามาปล่อยกันอะเราแจ๊กอะซื้อมาซื้อมาปล่อยอีก
ปลาดจ้ะ ปลามีแต่โตงามๆ
โอ้
ปลาดจักโตวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ปลาตัวน้อยๆก็มี เป็นสิบอ่ะ โอ้มันก็จัดสวนงามจ้ะ โอ้มีต้นไผ่
อะไรวะเขาเขียนอะไรมาไม่ค่อยเห็น
เจ้าของบ้านบ่อยู่เด้อค่ะสิพากันมาลักน้ำ พาหมามายัง
น้ำเต็มเลยน่ะ
พาหมามายัง แต่ว่าหิวน้ำ
น้ำเต็มเลยน่ะไปหยิบเลย เป๊ปซี่นี่ ไอ้ยาเป๊ปซี่ซีโร่นะ มันร้อนเนี่ยมันมันไม่เย็นได้ไง
เออ
ไม่ใส่อะไร
มันก็มีแต่อันอุ่นๆเนาะบัดน่ะคือว่ามีอันเย็นเนาะ
โอ้ยใส่ไปเนี่ย
โอ้เย็นอยู่อุมันเย็นอยู่เพราะว่าอากาศมันเย็น
ไม่เห็นในกล้องเตะฮะ
อากาศมันเย็น เย็นอยู่
บอกแล้วกลับมานอน ที่เห็นคนเข้ากล้องได้จะเดินมาดูแล้ว ในกล้องเรา
ตอนนี้เรามาฮอดบ้านหมู่แล้วนะจ๊ะ แต่ว่าเจ้าของบ้านบ่อยู่เรามาลักกินน้ำโค้กเพิ่น มัน มันเย็นอยู่เพราะอากาศมัน แต่มันเย็นกว่าเมื่อคืน
อยู่ไปแล้วกลับมาน้ำก่อน แล้วแปลว่ามาขโมยน้ำอยู่
ที่นั่นบ้านลอยมันตายเลย
เนี่ย
อยู่ข้างล่าง เอาเย็นน้ำยาสั่ง ไม่ต้องซื้อหรอกเนาะ
I'm still in your drink.
ในน้ำโคกด้วยจ้ะแล้วก็น้ำเปล่าขวดนึง
Water.
นี่ใส่ละ
ในกล่องเหรอ
บอก พี่เล็กเดี๋ยวขอโค้กกระป๋องนึงนะกับน้ำขวดนึง
รถก็อยู่อยู่ไม่มีขอโทรศัพท์ เอาหมากินน้ำก่อน เดี๋ยวแพรมาเนี่ย
คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกๆคนเด้อจ้าที่เข้ามาเป็นกำลังใจ พากันแวะดื่มน้ำบ้านเพิ่นแล้วก็สิพากันลอยหนีเด้อเด้อบัดนี้